เป็นคิวของคนหน้าทรงเพชรมาบ้าง
สำหรับคนที่มีใบหน้าลักษณะแบบนี้ต้องเลือกกรอบแว่นแบบไหนนะ <laughs> ซึ่งแขกรับเชิญของเรานั้นจะเป็นใคร ยังไม่บอก
ชอบไหมกับแว่นตัวนี้ที่เราเลือกให้
ชอบค่ะ
ต้องชอบเพราะหยิกอยู่
ต้องชอบบอมอย่าหยิกน้องอย่าหยิกน้อง สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวับ
สวัสดีครับ วับแว่นยา
กลับมาพบกันอีกแล้วนะจ๊ะมินค่ะ เยอะเยอะไป เยอะเยอะเยอะเฮ้
โยโยเฮ พบกับบอมนะยาโยโยเฮโฮฮูฮ่าฮ่าเฮ EP นี้ต้องบอกเลยว่าแขกรับเชิญของเราปังมากๆเป็นแขกรับเชิญที่มีใบหน้าเก๋มีความ
พอ
unique มากๆซึ่งแขกรับเชิญของเรานั้นจะเป็นใคร ยังไม่บอก
นี่ก็ตื่นเต้นไปละ
มาพูดถึง EP ที่แล้วก่อนละกันนะฮะว่าเราได้มีในเรื่องของการแนะนำทริคในการเลือกกรอบแว่นให้เข้ากับรูปหน้า
และได้ยกตัวอย่างสำหรับสาวหน้ากลมหรือว่าคนหน้ากลมไปแล้วเป็นยังไงบ้างตัดสินใจซื้อกรอบแว่นหรือว่าเลือกกรอบแว่นง่ายขึ้นไหมคะคุณผู้ชมวันนี้เราก็มีแขกรับเชิญสุดพิเศษ
อย่า
ที่เป็นคิวของคนหน้าทรงเพชรมาบ้างอ่ะเรามาทวนกันนิดนึงว่ากรอบหน้าทรงเพชรเนี่ยต้องเลือกกรอบแว่นแบบไหน
สำหรับคนหน้าทรงเพชรนะจ๊ะก็จะมีในส่วนของหน้าผากที่แคบโหนกแก้มสูงคางเล็กแหลมและก็เรียวคม
ใช่แล้ว
สำหรับคนที่มีใบหน้าลักษณะแบบนี้ต้องเลือกกรอบแว่นแบบไหนนะ <laughs>
เลือกกรอบแว่นแบบทรงกลมทรงรีหรือไม่ก็ทรง cat eye นะจ๊ะเพราะว่าถ้าเกิดเขาเลือกทรงกรอบแว่นที่ค่อนข้างแคบหรือว่าเล็กมันจะทำให้หน้าเราดูแคบมากกว่าเดิม
อย่า
แล้ววันนี้เราก็มีแขกรับเชิญสุดพิเศษมาร่วมพูดคุยกับเราเหมือนเดิมบอกเลยว่านางแบบคนนี้มีใบหน้าที่เก๋มีใบหน้าทรงเพชร feel นางแบบเรียกเขามาทำความรู้จักเลยดีกว่า มา
Come on
I feel like fucking something, but we could be corny, fucking sugar. I ain't no gummy, gummy. I like to say what if, but if we could kiss and just cut the rubbish, then I might be.
สวัสดีจ้า โอ้โหแขกรับเชิญก็คือปังนะวันนี้มาแบบสวยสะบัดเดี๋ยวให้แนะนำตัวกับคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึง
สวัสดีค่ะ ชื่อฟอนะคะ ปัจจุบันอายุ 25 ปีค่ะ
มาถามนิดนึงว่าปกติไลฟ์สไตล์ของเราเป็นคนยังไงแต่งตัวแนวไหนยังไง
ถ้าเป็นไลฟ์สไตล์ก็คือเป็นคนง่ายๆค่ะ จับอะไรใส่ก็ได้อย่างเงี้ย
ก็คือหยิบผ้าถุงมาก็ใส่ได้เลยออกไปข้างนอกได้
ตีโป่ง
อ่ะก็ได้เด้อสมัยก่อนก็ใส่เด้อ
<laughs> แล้วปกติเราเป็นคนใส่แว่นไหมมีแว่นไหม
ใส่ค่ะ มีแว่นเป็นแว่นสายตาเป็นคนสายตาสั้น
อ๋อสายตาสั้นเยอะไหม
150
อ๋อไม่เยอะไม่เยอะแต่ก็มีปัญหาแหละ
ใช
แต่ก็ควร่จะใส่นะ
ใช่ใส่เถอะเป็นร้อยละ
จริง
แล้วปกติมีแบบมีปัญหาในการเลือกกรอบแว่นไหมว่าจะต้องเลือกกรอบแว่นแบบไหนยังไง
อืมปัญหาส่วนใหญ่จะเป็นแบบเลือกแว่นแล้วมันไม่เข้ากับตัวเองอย่างเงี้ย
วันนี้เราจะมาบอกทริควิธีการเลือกกรอบแว่นให้เหมาะกับรูปหน้าเพราะดูจากรูปหน้าของปอแล้วจะเป็นรูปหน้าแบบทรงเพชรบอกเลยนะจ๊ะว่าทรงเพชรก็คือจะเป็นแบบหน้าผากแคบมีโหนกแก้มแล้วก็แบบคางแบบแหลมๆนิดนึง
ใช่ วันนี้เรามีกรอบแว่น2ตัวมาให้ปอเลือกกันนั่นเองว่าแว็บแรกเลยถ้าเอาความชอบของเราเนี่ยจะเลือกแว่นทรงไหนระหว่างกรอบแว่นรุ่นนี้ นี่
และกรอบแว่นรุ่นนี้
เอาแบบความชอบของเราแว็บแรกเลยจะเลือกรุ่นไหน
ด้วยความที่เราอะทำงานบัญชีเนาะเราก็ต้องการมีภูมิฐานนิดนึง
ให้ปอลองดู
เป็นจังไงมิม
เป็นจังไงตัวกรอบแว่นทรงนี้เขาจะเป็นทรงแบบค่อนข้างที่จะแคบ อยากให้เลี่ยงได้เลี่ยงสำหรับกรอบแว่นทรงนี้เพราะจะทำให้หน้าของปอดูแคบไปอีก เดี๋ยวให้ปอลองดูแว่นตัวนู้นดู
เดี๋ยวมาลองอีกตัวหนึ่งที่เป็นลักษณะกลมหน่อยเนาะเดี๋ยวลองแว่นกันเลยนะจ๊ะ โอ้โห อ๋อยัง <laughs> โอเคซึ่งปอเป็นคนที่มีลักษณะใบหน้าแบบโครงชัดหน้าทรงเพชรนั่นเองก็จะเหมาะกับแว่นที่มีความโค้งความมนมาช่วยสร้างสมดุลให้กับใบหน้า
ใช่แล้ว
ใช่เพราะว่าถ้าเราใส่แว่นที่มีความแคบหรือว่าความเหลี่ยมเยอะมากเกินไปอ่ะมันจะกลืนไปกับหน้าเราเลยมาพูดถึงตัวแว่นที่ปอใส่อยู่กันตอนนี้เลยดีกว่าซึ่งแว่นที่ปอใส่อยู่ก็คือกรอบแว่นรุ่น Clear Sunglasses นั่นเองจะเป็นกรอบแว่นทรงบอสตันสีทอง เห็นเป็นแว่นใสๆแบบนี้เขาเป็นแว่นกันแดดด้วยคุณผู้ชม
ใช่แล้วกัน UV ได้ถึง 99.9% เป็นยังไงบ้างปอชอบไหมกับแว่นตัวนี้ที่เราเลือกให้
ชอบค่ะ
ต้องชอบเพราะหยิกอยู่
บอกเลยน้องอย่าหยิกน้อง
ชอบค่ะเพราะว่ามันทำให้เราดูคิ้วขึ้น จากเมื่อกี้
งั้นเดี๋ยวให้ปอฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงสำหรับใครที่มีปัญหาในการเลือกกรอบแว่นสำหรับใบหน้าเก๋ๆแบบเราใบหน้าทรงเพชรแบบเราฝากนิดนึงจ้ะ
ก็สำหรับใครที่ยังมีปัญหาด้านการเลือกแว่นเนาะอันนี้ค่ะอันดับแรกเราต้องเลือกตาม feeling เราก่อนความสบายใจของเราเราใส่อะไรแล้วเรารู้สึกว่าโอเคถูกใจแต่ถ้าเรายังเลือกไม่ได้จริงๆอะค่ะดูคลิปนี้ค่ะเป็นการประกอบการตัดสินใจก็ได้
ก่อนจากกันไปวันนี้เราก็จะเปิดวาร์ปน้องปอกันด้วยนะจ๊ะสามารถติดตามน้องปอได้ช่องทางไหนบ้างเอ่ย
ก็สามารถติดตามได้ที่ IG หรือ Facebook นะคะตามที่อยู่ด้านล่างตรงนี้เลย
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณปอมากๆเลยนะจ๊ะที่มาร่วมเป็นแขกรับเชิญของเราในวันนี้
เป็นยังไงบ้างสำหรับวันนี้กับใบหน้าทรงเพชรบอกเลยว่าใครที่กำลังมีปัญหาในการเลือกกรอบแว่นให้เหมาะกับรูปหน้ายังไงดูคลิปนี้รู้เรื่อง หรือถ้าเกิดใครอยากให้เราแนะนำกรอบแว่นให้เหมาะกับรูปหน้าแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยจ้าที่สำคัญวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
และก็กด Subscribe ที่ช่อง OWNDAYS Thailand
วันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อน
บ๊ายบาย